ขอขอถุงชุดหนึ่งครับ
ถือถือถือ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
มาแล้ว
กำใจครับ ครับนี่อ๋อผู้ยิ่งตังกู อ๋อครับผม
หนังโฮมโปรค่ะ
คือทีนี้คือไม่ว่า แต่ยังไงฟ้อนต๊อกก็คือต้องซุกอย่างเดียว
อ๋อครับผม
ตรงนี้ตรงนี้เขียววัวเขาพอดี
ไอ้นี่มันติดนี่เลยเนอะ
ครับเนี่ยครับ
การกาชาดผมผมปลัดจังหวัดนี่ปลัดอำเภอตัวแทนในอำเภอมา อ๋อครับผม
โอ้แค่หนักหน่อยค่ะ
อ๋อได้ได้ได้
ต้องพูดแต่แบบยี่สิบเซนติเบลเชิญด้านโน้น
เชิญนะอ่ะ ผู้ใหญ่มา
คุณยายค่ะ
มาเยี่ยมให้กำลังใจครับผม
รถอะไรมาไหม
ท่วมดีรถเร็วตอนนี้ ดีรถ รถเร็วนิดนึง
เอามาเอาข้าวมาช่วยเลือกกัน
ครับเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานเลยครับ
นมก็มี
มีนุ่มมีโอวัน
ครับผม ผมก็อยากลาไปต่อลาไล่ยุดนะ
เดี๋ยวมาเลย
ครับผม
ไม่ได้เสียตังค์ลงตังค์ผมไม่ขายรถ
หนูไม่ต้องหนูไม่ต้อง ไอ้นี่จะเปรียบว่าใช้งานดี
ก็
ผมเคยมางานก็แม่นะที่ที่เรียน อะไรนี้ ไปอยู่ล้านไปอยู่แต่
เข้มแข็ง
เข้าไปนี้ไม่ได้เรียบร้อย
ป้านิพา
สบาย
เข้มแข็งมากเลย รอแพ็คของ
เราก็ไม่กลัวเราก็เปลี่ยนตะวัน ได้หมอเป็นดี แต่ว่าเราหาว่าเขา
หลายที่ อาดานี่ก็ ปลัดจังหวัดตัวแทนก็ผู้ว่านะครับนี่กรรมการกาชาด ทางปลัดอำเภอตัวแทนนะครับ นี่กำนันกำนัน
แต่กำนันไม่รู้จัก
กำนันแม่คง ครับผมมาหมอป้องกาชาดให้นะครับหวยเลือกเบื้องต้นครับผม อ่านะ ออกไปมามาแตะนิดแตะนิด
ตรงนี้นะคะ
ครับผม
ต้องมือเปิดไฟหน่อยนะ
หนึ่งสอง
นายกเรียกว่าวันนี้ก็มา
จ้า
แล้วแล้วน่าจะท่วมสักเดือนนึงไหม เอ็งเอาก็ว่าแบบนั้นไม่ต้อง ต้องลำบากท่วมมาท้องวัน
จะคนโค้งกัน
อันนี้อย่างนี้อันนี้ข้างหลังคงไม่ได้ไหวข้อของ
พี่ที่บ้านพี่แกไปก็เท่านี้แค่นี้พี่ก็หลุกว่าข้างหลังนี่แค่นี้กูจะไม่ไหวได้เดี๋ยวจะคนโค้งดีต้องรับผิดชอบนะ
นี่
ได้ค่ะมาป้ามา
ให้ค่ะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันตี
กล้องนี้นะคะ
มันไม่ไหลนี่เข้ามาสองสองวัน
ในเลยครับ
ได้ได้ได้
ครับผม
ผอซานอยู่ไหนล่ะผอซานมาเชิญค่ะ นี่ค่ะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่า
ดีใจดีใจดีใจ
ไปยืนด้านหลังก็ได้ค่ะตรงนี้จะ
ข้างหลังก็ได้ค่ะด้านหลังได้นี่มาจากน้ำลงได้ อ๋อ มีหมอน มีหมอน ครับผม มามุดนะครับ รองครับผมขอบคุณมากมีนี่ครับ
ไม่เป็นไรอย่ารอกัน
มาช่วยกัน
มีได้ช่วยกันนะ มีได้เราช่วยกันค่ะเราไม่ทอดทิ้งกัน
ครับผม
นี่แหละ
ภาพเนี้ยสวย เลยน้ำไปแจกเลยเนี่ย ภาพสวย
ภาพ
เมื่อเช้าเอาช่องเจ็ดแล้ว
มีเท่าที่เงินเดียวจะต้องเรื่องฟรีอยู่
ก็ที่นี่เอาเอาข้าวเวิร์นไปก็ที่นี่
มันไม่เคยอ๋อ
ก็ตีข้าวเวิร์นไป
เออใช่ใช่
อ๋อได้
ปลาจังหวัดแกมาแจกของกาชาร์
ทางทางไหนมูฮาได้ไหม
หมู่ห้าชื่ออะไรนะ
ค่ะ ได้บุญ
หนัก
โอ้บ้านนี้หยกตุ้งน่ะไม่ถ่วมเลย
เรียกว่าต้นทุกปี
บ้านหัวหน้าตานั้น เขาบอกว่าที่ตาเดชท่วมนักนะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดประตูน้ำไง ไอ้อะไรนะ ย้ายยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยน้องโป๋เอ้ยพี่หลังเมฆรับผิดชอบคนเดียว
น้องป้อด้วยก่อนเพื่อน มันตัวตั้งตัวตี
เริ่มจากน้องแนนก่อน
จริงเหรอ
ส่งมา
เมื่อวานบอกว่าเอาเที่ยง
อยากคุยเอ้ย
ได้ครับตรงตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีมีเรือต้องไปกดไปนู่นจะมีเรือมาแล้วมา
เอาของลงเรือ เอาของลงเรือแล้วก็ให้มากันประชุมเรื่องทะเลบ่ายโมง
ครับกลับไปประชุม
เนี่ยปอรีกับบ่ายโมงกันเลยแต่ว่า
เนี่ยไปเลยนะปอสองปอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อยล่างให้กันนั้น เราต่อยล่างแน่ระวัง ต้องนานๆมาก
เออ
มันเลยกว่า ไม่ไปอ่ะ
จ๋าไปยุ่งหน้าหลังพี่ฮะ เดินเลย
ปีหน้านี่เป็นปอเจ้า เยอะ ปอเจ้านะไม่ถ่ายรถแค่ที่แกพูดนะ
เป็นได้ไหมเอาเอาเอามาให้อยู่อยู่แล้วน้ำนะ
โอเคโอเค
มีมีแล้ว เอาตามเปล่าไม่ก่อน
เห็นน้ำเห็นน้ำ
ยิ้มสวย
จะไปไหน
คณะอำเภอครับ
ครับ
ป้าป้า
โอ้มีเอามาลูกมามามา ช่วยหันไปดังด้วยหน่อยนะคะ
ลงลงลงหน้าทาง
ซึ่งไปวันนี้
เขายกขึ้นมา
นั่นแหละบ้านเขากับเป็นเกินขนาด
ต้องให้คนนี้รับ ตั้งหน้าป้าป้าป้าส่งเอาป้ายกาชาติอยู่ไหนครับ ป้ายกาชาติมา
มาลูกมา
ให้
เอาเลยเอาเลยมา มาลัดอันนี้มาดิ
ปลัดอารีป้าแกขอให้ปลัดอารีมาด้วย